สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ทั่วไทยทั่วโลกนะคะ วันนี้เราพาเพื่อนๆ FC มาดูต้นไม้นะคะ ต้นไม้ ประหลาดนะคะที่ไม่มีใบนะคะเพื่อน หรือต้น 3,000 กิ่งนั่นเองนะคะเพื่อนๆ FC มาดูมาชมกันได้เลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราพาเพื่อนๆ FC มาดูต้น 3,000 กิ่งนะคะหรือต้นพญาไร้ใบนะคะเพื่อน นี่ก็จะเป็น ไม้ ที่ใช้รักษา ตุ่มเห็ดนะคะสมัยโบราณนะคะต้น 3,000 กิ่งนะคะ ใครที่เป็น เห็ดเป็นตอดอะไรนะคะก็จะเอาใช้ยางของเขานะคะ ไปทานะคะแล้วก็ไปป้ายนะคะเพื่อน FC อันนี้นะคะคือต้นไม้ประหลาดพญาไร้ใบนะคะเพื่อน ไม่มีใบนะคะก็จะเป็นกิ่งๆออกมานะคะเหมือนใบเล็กๆอันนี้แหละค่ะก็คือใบของเขานั่นเองนะคะเพื่อน เนี่ย เราพาเพื่อนๆมาชมต้นพญาไร้ใบกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นต้นโตของเขานะคะเพื่อน FC พามาชมต้นพญาไร้ใบกันค่ะ นี่ก็จะเป็น ต้นแตกออกมาก็จะเป็นยอดอ่อนของเขานะคะเพื่อน ขึ้นมานะคะก็จะเป็นเหมือนกับ เวลาตอนออกมาเล็กๆก็จะมีใบเลี้ยงเหมือนกับกาบใบนะคะเพื่อนเล็กๆที่เล็กๆขึ้นมานะคะ เกิดมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะอันนี้ปลูกง่ายมากนะคะเพื่อน FC ก็จะเด็ดกิ่งแล้วก็ไปปักชำแล้วก็ ปลูกได้เลยนะคะต้นพญาไร้ใบ นะคะก็ใช้เป็นยาสมุนไพร หลายๆอย่างนะคะเรารู้แต่ว่าถ้าเราเป็นเห็ดเป็นต่อสมัยแต่ก่อนนะคะ ก็จะใช้ยางของเขาป้ายนะคะเคี่ยๆแล้วก็ป้ายแล้วก็จะหลุดออกมานะคะเพื่อน อันนี้ยางเขาก็จะกัดได้ดีนะคะ เป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งเลยนะคะเพื่อน FC ปลูกง่าย นะคะ จะไม่มีแล้วนะคะต้นพญาไร้ใบก็ เด็กรุ่นใหม่ๆก็จะไม่รู้แล้วว่าเป็นยังไงแต่ก่อนมีเยอะนะคะเป็นต้นไม้โบราณมีเยอะมากนะคะเพื่อน นี่เราพามาดูกันนะคะอย่าเก็บไว้นะคะเพราะว่าเป็น ไม้ แปลกแล้วก็หายากแล้วนะคะ ตามพื้นบ้านเด็กๆที่เกิดใหม่ก็จะไม่รู้แล้วว่า ต้น 3,000 งานะคะ คนอีสานเขาก็จะเรียกว่าต้น3,000 งาหรือว่าต้นพญาไร้ใบนะคะเพื่อน นี้ต้นโตของเขายังไม่โตเต็มที่นะคะ แต่ก่อนบ้านแม่ตะวันก็มีนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ก็ตัดทิ้งไปแล้วนะเพื่อน FC พาเพื่อน FC มาชมนะคะชมใกล้ๆเลยนะคะเพื่อน นี่นะคะ คือพญาไร้ใบนะคะเพื่อน FC วันนี้เรา ออกมาข้างนอก อากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตกพอดีลูกไม่ได้ไปทำงานนะคะเรามีรถออกมาข้างนอกกันนะคะ ก็จับภาพไม้ประหลาดๆให้ดูกันนะคะ เป็นไม้ที่หายากกัน นะคะ ต้นพญาไร้ใบหรือต้น 3,000 งานะคะหรือ30,000บ่แม่น 3,000 ล่ะค่ะพี่น้องนะคะก็จะเป็น หมื่นงาว นะคะภาษาลาวก็จะเอิ้นต้น 3,000 กิ่ง 3,000 งานะคะ ภาษาไทยก็จะเรียกพญาไร้ใบนะคะเพื่อน เป็นไม่มีใบแต่ว่าให้ มีประโยชน์นะคะยางของเขาก็จะกัดเป็น ที่ ทำ ฆ่าแมงวันหรืออะไรนะคะก็จะสะกิดสะกิดก็ตามที่เคยทำแม่บอกว่าถ้าเป็นหูเป็นอะไรก็จะ เขี่ยตรงที่เป็นแผลแล้วก็เอาอันนี้แหละค่ะ เอายางของเขาไปป้ายนะคะป้ายตรงที่เป็นแผลนั่นแหละค่ะ มันก็จะหลุดหัวตอดหรือหัวหิดอะไรอ่ะมันก็จะหลุดออกมานะคะ แต่อย่างอื่นไม่รู้นะคะพี่ตะวันเคยใช้แบบนี้ทำตั้งแต่เล็กๆแม่บอก ถ้าใครเป็นหีบเป็นตอดอะไรก็ เป็นหูดเป็นอะไรก็เอายางเขานี่แหละค่ะ อันนี้จะ ไปถาแล้วก็จะหลุดออกหรือว่าก็จะใช้เป็นพวก ยางของเขาก็จะทาเป็น กันพวกแมลงสัตว์กัดต่อยด้วยนะคะเพื่อนเป็นตะขาบอะไรกัดก็จะใช้ทาได้นะคะทุบๆนะคะทาโปะที่แผลนั้นได้ วันนี้เราก็ ถ่ายเสน่ห์จันทร์ขาวแล้วเราก็มาดู ต้นพญาไร้ใบกันนะคะเราดูว่ามีของแปลกๆใหม่ๆมาให้กับเพื่อนๆ FC ได้ดูได้ชมกันนะคะ คลิปนี้ไม่ยาวนะคะเราก็จะถ่ายให้ดูสัก5 นาที โอ้นะคะ เราเห็นต้นไม้ แปลกอีกอันหนึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นบัวบกนะคะ อันนี้ นี่นะคะ ชมพญาไร้ใบแล้วก็เรามาเห็นไม้ประหลาดอีกแล้วค่ะเพื่อนๆมาดูกันนะคะเดี๋ยวไปดูต้นใหญ่กันนะคะ ค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็น บัวดินนะคะเนี่ย ใบของเขา มีหัวนะคะอยู่ตามป่านะคะเพื่อนนี่หัวของเขานะคะนี่ต้นหัวบัวดินนะคะ มาได้เห็น สองอย่างนะคะพญาไร้ใบกับต้นบัวดินนะคะเพื่อน ทีแรกเราว่าเราจะจบคลิปนะคะพอดีเรามาเห็น ต้นบัวดินเราก็จะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนี่นะคะ ใบของเขานะคะ เอามาตำทำเป็น สมุนไพรได้นะคะทานได้นะคะเพื่อนใบของบัวดินนะคะ ไม่ตะวันเรียกบัวดินหรือว่าคนไทยเขาจะเรียกบัวหลายๆอย่างนี่แหละค่ะ แต่ว่า แม่บอกว่าเขาเป็นบัวดินนะคะ นี่นะคะเพื่อน อยู่ในป่าแถวบ้าน ก็มีนะคะแต่ว่ามีน้อยแล้วนะคะ เราให้ทำดูไม้แปลก สองอย่างเลยนะคะเพื่อนวันนี้ บัวดินกับต้น พญาไร้ใบนะคะ ได้สองอย่างเลยนะคะวันนี้ เพื่อน FC ต้นบัวดินดูนะคะก็จะเหมือนใบบัวเลยนะคะเพื่อนๆหรือเขาเรียกบัวดินหรือบัวบกนั่นเองนะคะ ใบของเขาก็จะตำเป็นน้ำแล้วกรองน้ำก็จะทำเป็นวุ้นนะคะวุ้นบัวดินนะคะก็จะได้เป็นน้ำวุ้นทานกันนะคะใส่เครื่อง ลาบเครื่องอะไรลงไปนะคะ มีลักษณะใบก็จะเอาไปปั้นให้เป็นน้ำนะคะไม่เอากากนะคะเพื่อนอันนี้เราทานได้นะคะ เอาใบนี้ไปตำแล้วก็กรองเอาน้ำนะคะแล้วก็ใส่เครื่องลาบเครื่องอะไรลงไปเราก็ทานได้แล้วนะคะเพื่อน FC วันนี้เรามา ได้สองอย่างเลยนะคะ ได้ทั้งต้นพญาไร้ใบ และก็ บัวดินด้วย นะคะ หายากแล้วนะคะในป่าหมู่บ้านเรานะคะเพื่อน FC นะคะข้างหลังนั้นก็จะเป็นกกนะคะกกทอเสือนะคะ นะคะเพื่อนมองเห็นกันไหมคะ เราได้มีโอกาสได้พาเพื่อนๆมา เที่ยวชมวันนี้ หลายอย่างลานตาเลยนะคะเพื่อน ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าชมคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืม กด love กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะเพื่อนๆ FC จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆกันต่อๆไปนะคะ คลิปนี้ เตตะวันก็จะขอ ลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ